เมื่อได้รับคำชมจากหลินว่านเอ๋อ อันเฉิงซีก็เอ่ยอย่างถ่อมตนว่า ท่านผู้อาวุโสท่านใจดีเกินไปแล้วตอนนี้ข้ายังห่างไกลจากการโต้กลับ ข้าแค่เตรียมการลับๆไว้บ้างยิ่งไปกว่านั้นสามีข้าวางแผนไว้หลายอย่างก่อนตาย และตั้งทีมมืออาชีพไว้ด้วยไม่เช่นนั้นหากข้าอยู่คนเดียวข้าอาจหนีไม่พ้น หลินว่านเอ๋ยยิ้มเล็กน้อยพลางถามนางว่า ท่านหญิงเย่ได้พัฒนาฝีมืออะไรสำคัญสำคัญจากตระกูลอู่บ้างหรือไม่ อันเฉิงซีกล่าวว่า พูดตามตรงท่านผู้อาวุโสมีคนในตระกูลอู่ไม่กี่คนที่รู้สึกว่าตระกูลอู่ช่วยเหลือและสนับสนุนอู่เฟยเหยียนมาหลายปี แม้ว่าพวกเขาจะได้ผลประโยชน์ทางวัตถุมากมาย แต่พวกเขาก็ทำบาปหนักเช่นกันอย่างไรก็ตามไม่มีผู้ใดที่ต้องการโค่นล้มอู่เฟยเหยียนอยู่ในตำแหน่งสูงส่ง ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถให้ข้อมูลได้บ้าง แต่ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรได้มากนัก หลินหว่านเอ๋อพยักหน้าทันใดนั้นก็นึกถึงทางรอดเธอกล่าวว่า ความคิดของนางเย่ทำให้ฉันได้ไอเดีย แม้ว่าสมาชิกส่วนใหญ่ของตระกูลอู่จะช่วยเหลือและสนับสนุนความชั่วร้าย แต่พวกเขาก็ยังคงกังวลเกี่ยวกับอนาคต ตลอด สามถึงสี่ร้อย ปีที่ผ่านมาพวกเขาได้รับการปกป้องจากอู่เฟยเหยียน ทำให้พวกเขาสบายใจและร่ำรวยมหาศาล แต่อู่เฟยเหยียนเหลือเวลาอีกไม่ถึงร้อยปี และพวกเขาจะต้องกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหลังจากการตายของนางอย่างแน่นอน ลูกตาของอันเฉิงซีสั่นไหวเขามองหลินวันเอ๋อรอฟังคำพูดต่อไปของเธอ หลินวันเอ๋อกล่าวต่อ ถึงแม้ตระกูลอู่และอู่เฟยหอยานจะลงเรือลำเดียวกัน แต่อู่เฟยหอยานไม่มีทายาทเป็นของตัวเอง เธอไม่ต้องกังวลเรื่องการสืบทอดสายเลือดหลังจากตาย แต่ตระกูลอู่แตกต่าง พวกเขาไม่มีน้ำยาอมตะ พวกเขาอาศัยการสืบทอดรุ่นต่อรุ่นจนมาถึงสถานะปัจจุบัน เมื่ออายุขัยห้าร้อยปีของอู่เฟยหอยานสิ้นสุดลงลูกหลานของตระกูลอู่จะยังสามารถควบคุมผู้อาวุโสทั้งสามได้หรือไม่ พวกเขาจะยังสามารถควบคุมหน่วยสังหารและทหารม้าองครักษ์ได้หรือไม่ พวกเขาจะยังสามารถต้านทานศัตรูภายนอกของสมาคมโผชิงได้หรือไม่ นี่อาจเป็นปัญหายากลำบากที่ตระกูลอู่ต้องเผชิญ ดังนั้นฉันคิดว่าเราควรหาวิธีทำให้ตระกูลอู่ตระหนักถึงความเสี่ยงอันใหญ่หลวงนี้ เพื่อที่พวกเขาจะได้ค่อยๆห่างเหินจากอู่เฟยเหยียนในขณะเดียวกันเราก็ควรทำให้อู่เฟยเหยียนตระหนักถึงความเสี่ยงที่จะถูกทรยศจากตระกูลอู่ด้วย เธอเป็นคนที่ระแวงและชอบใช้ความรุนแรงโดยธรรมชาติ เมื่อเธอเริ่มป้องกันตระกูลอู่ พวกเขาจะต้องมีความแค้นเคืองกันอย่างแน่นอน สำหรับอู่เฟยเหยียนการแก้ปัญหาความห่างเหินของตระกูลอู่จะเป็นปัญหาเชิงระบบที่น่าปวดหัวอย่างแน่นอน อันเฉิงซีกล่าวด้วยความประหลาดใจ ความคิดของผู้อาวุโสทำให้ตาสว่างขึ้น อู่เฟยเหยียนเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ และตระกูลอู่ก็ต้องกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราหาวิธีเพิ่มความกังวลของตระกูลอู่ และทำให้อู่เฟยเหยียนเกิดความสงสัย ความขัดแย้งภายในระหว่างพวกเขาอาจเทียบเท่ากับกองกำลังนับพัน หลังจากพูดจบเธอถามหลินว่า ผู้อาวุโสมีความคิดดีๆบ้างไหม หลินว่านเอ๋อครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนจะถามด้วยรอยยิ้ม ลองเขียนเรื่องราวของข้ากับอูเฟยเหยียนเป็นบทละครสั้นดูไหม อา อันเฉิงซีอุทาน ท่านผู้อาวุโส ทำไมท่านถึงคิดเช่นนั้น หลินว่านเอ๋อพูดอย่างใจเย็น สามร้อยปีที่ผ่านมาข้าหลบซ่อนตัวอยู่ทุกหนทุกแห่ง อูเฟยเหยียนก็เช่นกันพูดตรงๆก็คือเราทั้งคู่เป็นอสุรกายชราที่มีชีวิตอยู่มาหลายร้อยปี ไม่มีใครเห็นแสงสว่างของวันจงเขียนเรื่องราวของเราเป็นบทละครสั้น แล้วเขียนตอนจบของเรื่องให้เหมือนกับชีวิตของอูเฟยเหยียนที่จบสิ้นลง แล้วเธอก็ตายเหมือนพระพันปีฉือสี่ ทุกสิ่งก็สูญสลายไปตระกูลอู่ล่มสลายสิ้นเชิง ทันใดนั้นหลินวันเอ๋อก็หัวเราะอย่างซุกซนพลางกล่าวว่า หลังจากซูสีไทเฮาสิ้นพระชนผู้ทรงอำนาจ ผลประโยชน์ทั้งหมดก็สูญสิ้นไปในพริบตาดุจเมฆหมอกที่ลอยผ่านไป และราชวงศ์ชิงก็ล่มสลายในไม่ช้า ช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นี้เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้ ชาวจีนส่วนใหญ่ก็รู้ดีและแน่นอนว่าตระกูลอู่ก็รู้ดีเช่นกัน คนอื่นอาจไม่ได้นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง แต่อู่เฟยเหยียนและตระกูลอู่จะต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้อย่างแน่นอน อู่เฟยเหยียนคือพระพันปีฉือสี่ และตระกูลอู่ก็คือปลายราชวงศ์ชิง หลังจากอู่เฟยเหยียนสิ้นพระชน การล่มสลายของตระกูลอู่เป็นเพียงเรื่องของเวลา เมื่อถึงเวลานั้นอู่เฟยเหยียนจะโกรธเกรี้ยวและตระกูลอู่คงจะหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา ทั้งสองฝ่ายจะระแวงกันแอละกันและคอยแต่จะหลบเลี่ยง ในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้า อู่เฟยเหยียนอาจจะตกอยู่ในภาวะตื่นตระหนก อันเฉิงซีรู้สึกประหลาดใจอย่างเหลือเชื่อ ขณะที่พี่สาวซุนและถังซื่อไห่ที่อยู่ข้างๆก็ตื่นเต้นอย่างมากเช่นกัน ไม่มีใครเคยคิดถึงกลยุทธ์แบบนี้มา ก่อนหากเรื่องราวของหลินหว่านเอ๋อและอูเฟยเหยียนถูกสร้างเป็นหนังสั้น ตระกูลอูคงพังพินาศแน่และอูเฟยเหยียนคงโกรธจัด กลยุทธ์ง่ายๆนี้สามารถดักจับพันธมิตรระหว่างตระกูลอูและอูเฟยเหยียนให้ตกอยู่ในกับดักแห่งความขัดแย้งภายในได้ นี่เป็นตัวอย่างชั้นยอดขององค์การใช้กำลังเพียงเล็กน้อยเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นอันเฉิงซีจึงถามเธอว่าท่านผู้อาวุโสหากท่านเต็มใจที่จะสร้างละครสั้นเหล่านี้ขึ้นมาจริงๆข้าสามารถจัดการแทนท่านและหาทีมงานที่น่าเชื่อถือมาทำให้เรื่องนี้เป็นจริงได้ หลินหว่านเอ๋ยยิ้มและกล่าวว่าท่านหญิงเย่ท่านและข้าไม่จำเป็นต้องเข้าไปแทรกแซงโดยตรงในเรื่องนี้เพื่อไม่ให้ทิ้งร่องรอยไว้ยิ่งไปกว่านั้นมันยังเล็กเกินกว่าที่จะหาทีมงานเพียงทีมเดียวมาถ่ายทำได้ อันเฉิงซีอดถามไม่ได้ว่ารุ่นพี่คิดยังไง หลินหว่านเอ๋อกล่าวผมตั้งใจจะเขียนบทละครของเราเองแล้วเผยแพร่บทละครทางอินเทอร์เน็ตแล้วเอาเงินห้าร้อยบิตคอยน์ไปให้หุ้ยหวังหุ้ยหวังจะจัดการแข่งขันพิเศษเนื้อหาขององค์การแข่งขันคือทุกคนที่ถ่ายทำละครสั้นทั่วโลกสามารถ remaster บทละครนี้ได้ฟรีใครที่ถ่ายทำเวอร์ชั่นที่มียอดวิวและอิทธิพลสูงสุดจะเป็นผู้ชนะคุณจะได้รับสามร้อยบิตคอยน์จากห้าร้อยบิตคอยน์รองชนะเลิศอันดับสองจะได้รับหนึ่งร้อยบิตคอยน์อันดับสามจะได้รับห้าสิบบิตคอยน์และอันดับที่สี่ถึงสิบสามจะได้รับห้าบิตคอยน์ เธอเลิกคิ้วแล้วพูดว่าห้าร้อยบิตคอยน์ในราคาปัจจุบันมีมูลค่าประมาณหกสิบล้านดอลลาร์หรือสี่ร้อยล้านหยวนละครสั้นหนึ่งเรื่องมีราคาเพียงไม่กี่แสนหยวนหรืออาจมากถึงไม่กี่ล้านหยวนแม้ว่าคุณจะได้บิตคอยน์แค่ห้าเหรียญนั่นก็คือหกแสนดอลลาร์ฉันคิดว่านี่เป็นสิ่งล่อใจที่ยิ่งใหญ่ยิ่งไปกว่านั้นบริการตัวกลางของ Grey Network ก็ยังเชื่อถือได้เสมอตราบใดที่คุณโอนบิตคอยน์ให้พวกเขาและจ่ายค่าธรรมเนียมการจัดการ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตกลงกันไว้พวกเขาก็จะปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัดและรักษาความยุติธรรมในการแข่งขันตราบใดที่ Grey Network กระจายข่าวออกไปก็จะไม่มีใครกังวลเกี่ยวกับการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมหรือการไม่ได้รับเงินรางวัล ถึงตอนนั้นอาจมีละครสั้นหลายร้อยเรื่องทั่วโลกที่เกี่ยวกับอูเฟยหอยานและฉัน อูเฟยหอยานและครอบครัวอูจะถูกโจมตีด้วยข้อมูลแบบนี้ ฉันเกรงว่าพวกเขาจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ อันเฉิงซีพยักหน้าอย่างตื่นเต้นพลางถอนหายใจ แผนของผู้อาวุโสนี่ยอดเยี่ยมมาก และการใช้บิตคอยน์เพื่อโพสต์รางวัลบน Grey Network ก็ไม่ได้ทิ้งร่องรอยใดๆไว้สำหรับอูเฟยหอยันแม้ว่าอูเฟยหอยันจะโกรธมากเธอก็คงทำอะไรไม่ได้เลยส่วนผู้ชมทั่วโลกพวกเขาจะมองว่าละครสั้นเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องแต่งไม่มีใครเอามันไปโยงกับความเป็นจริงมันมีประโยชน์จริงๆและไม่มีอันตราย กลยุทธ์ของรุ่นพี่นี่น่าประทับใจจริงใจจริง หลินหว่านเอ่ยยิ้มและกล่าวว่าข้าเองก็ได้รับแรงบันดาลใจจากท่านหญิงเย่เช่นกัน เมื่อข้าได้พบกับท่านหญิงเย่ข้าก็ตระหนักได้ทันทีว่าการซ่อนตัวมานานกว่า สามร้อย ปีนั้นช่างเหนื่อยและโง่เขลาเหลือเกิน การเปลี่ยนกลยุทธ์จากการป้องกันเป็นการรุกนั้นย่อมาดีกว่า อูเฟยเหยียนทำให้ข้าต้องทนทุกข์ทรมานมาก ถึงเวลาที่นางจะได้ลิ้มรอสมันบ้างแล้ว